ตัวนี้เฉือนเอาเลยนะครับผม เดี๋ยวค่อยไปปอกเอาข้อมันนะ นี่ อันนี้สามแหนงนะครับผม ก็เลือกเอาเนาะ มา พอแล้วครับผม ได้เยอะแล้วเนาะ เต็มตะกร้าน้อยแล้วครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วก็เราจะนำไปปอกนะครับผม แล้วก็จะนำไปต้มนะครับผม ไป นี่เดือดปุดๆ นะครับผม รอบวบสุกก่อนเนาะ แล้วค่อยปรุงรสครับผม ดักแด้เนาะ แล้วก็มีปีกบนไก่นะครับผม แล้วก็มีเห็ดหูหนูเนาะ มา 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 ทานข้าวครับผม สวัสดีครับ ผมแมนคนเดินป่าครับผม วันนี้ผมจะพามาหาหน่อไม้นะครับผม แต่เป็นหน่อไม้ในช่วงฤดูหนาวนะครับผม นี่กอหน่อไม้ข้างหลังผมนี่นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะได้หน่อไม้กลับไปแกงที่เถียงนาหรือเปล่านะครับผม ไป ไม่รู้ว่าจะได้หน่อมันหรือว่าจะได้แหนงมันกลับบ้านนะครับผม แหนงก็หมายถึงแหนงหน่อไม้นะครับผม นี่ เดี๋ยว โอ้ ตัวนี้เป็นแหยงมันนะครับ นี่ เพราะว่ามันเป็นช่วงของฤดูแล้งนะครับผม มันก็ได้จะประมาณนี้แหละ อันนี้ก็แกงอร่อยนะครับผม โอ้ เยอะอยู่นะ โอ้ หนามทิ่มครับ เจออีกแล้วครับผม โอ้ตัวนี้เป็นแขนงใหญ่เลยครับผม นี่บ้านผมเขาเรียกว่าแหนงมันนะครับ หักเอาแล้วครับผม โอ้เสียงอ้วเลยนะ ลมแรงมากเลยนะครับผมขออภัยนะครับผม โอ้ตัวนี้เยอะอยู่นะ ข้างในจะเป็นแหนงเล็กๆนะครับผม โอ้ตัวนี้ลึกครับผม เอาได้ไหมนี่ โอ้ หนามแหลมคมมากเลยนะครับ ออกราวเลยครับ โอ้ กินยากกินเย็นเนาะ มาดูก่อนนี้ครับผม นี่ แหนมมันข้างบนก็ได้อยู่นะครับผมไม่รู้ว่าจะเอาได้หรือเปล่านะ โอ้ สงสัยตัวนี้ถ่างขึ้นครับผม หมดสิทธิ์ครับ สูงเกินครับผม น้อยนิดครับจะเจอหน่อเนาะส่วนมากก็จะเป็นแห่นงมันนะครับผม แห่นงหรือว่า แหนงมันเนาะ ได้อยู่ครับแกงอร่อยเหมือนกัน ว้าวกอนี้นะครับผม ได้เยอะอยู่นะ โอ้ ตัวนี้ได้เยอะอยู่นะ สั้นๆนี่ก็เอานะครับผม เป็นแมงแล้วครับ เอาไปก่อนเนาะ ข้างล่างก็มีนะ หมดยัง อู้ ตัวนี้ได้เยอะอยู่นะ ตัดเอานะ เราก็จะไปแต่งเอาข้อมันนะครับผม ไม่แก่เกินนะครับ เสียดายเนาะ นี่ แขนงหน่อไม้นะครับผม นี่ครับผม ได้เยอะแล้วนะ น่าจะพอแกงนั่นแหละ เอาอีกนิดนึงก่อน หายังไม่หมดเลยครับผม กอไม้ยังเยอะเลยครับผม ไป ไม่ได้มุดครับผม สองอัน ถ้าดวงดีหน่อยก็จะเจอหน่อนะครับผม โอ้ แต่ดูแล้วไม่น่าจะได้หน่อ แต่ว่า โอ้ เหยียงอวบๆเลยครับ นี่ ไม่ยาวเท่าไหร่ ตัวนี้เฉือนเลยนะครับผม แล้วเขาจะปอกเอาข้อมานะ นี่ นี่สามแหนงนะครับผม ครับเลือกเอาเนาะ ต้นแหนงสวยมากเลยครับ จั่ว สองอันนะครับตัวนี้ นี่ จึ๊บ ยาวแล้วครับตัวนี้ นั่นตัดครึ่งเนาะ เดี๋ยวปอกดูก่อนครับ ดูมันจะได้ไหม โอ้ แก่แล้ว โอ้ แก่ก็ได้อยู่ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะนำไปปอกนะครับ พอแล้วเนาะ ใกล้จะพอแล้วแหละ เอาหมดครับ ตอนเป็นหน่อแล้วก็ไม่เอาเนาะ ตอนมันหมดฤดูแล้วก็ดันอยากกินแกงหน่อไม้ มันก็พอดีคำอยู่นะครับผม ถ้าหน่อใหญ่มันก็ไม่อร่อยนะผมว่า อย่างว่าแล้วเนาะไม่อึดไม่อยากครับ ตอนเยอะๆไม่อยากไม่คิดอยากครับ อะไรก็ช่างเนาะ มาพอแล้วครับผม ได้เยอะแล้วเนาะเต็มตะกร้าน้อยแล้วครับผม เดี๋ยวหลังจากนี้แล้วก็เราจะนำไปปอกนะครับผมแล้วก็จะนำไปต้มนะครับผมไป นะครับผม เราจะปอกกันตรงนี้เนาะ เอากลับบ้านมันกลัวโรคบ้านครับผม นี่ได้เยอะอยู่นะ น่าจะได้หม้อ เล็กหม้อนึงนะครับผม นี่ จะแกงใส่ไก่นะครับผมเป็นปีกไก่นะ ปอกเสร็จแล้วค่อยกลับบ้านไปต้มเนาะ โอ้ได้เยอะอยู่นะ จะปอกเสร็จไหมเนี่ย เราจะปอกประมาณนี้นะครับผม ปอกเอาตัวอ่อนมันนะ มือก็ดำนิดนึงนะครับมือช่าง นี่ครับเอาจะเอาข้อมันประมาณนี้ เอาตัวอ่อนมันเนาะ แล้วก็จะเอาไปทุบ เอามีดทุบเนาะ เดี๋ยวผมปอกเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับว่าได้เยอะแค่ไหนเนาะ หาย่านางก่อนครับผมลืมว่าที่บ้านไม่มีย่านางนะครับผม โอ้นี่ไม่ใช่ใบย่านางนะครับ ลักษณะคล้ายๆกันเนาะ มีเป็นทั้งป่าหน่อไม้แล้วก็เป็นป่าย่านางนะครับผม นี่เจอแล้วครับ ใบย่านาง เป็นใบย่านางป่านะครับผม มันจะมีความอร่อยกว่าใบย่านางที่เราปลูกนะครับผม ก็มีความเชื่อแบบนั้นนะ ใบย่านางป่าก็จะหายากนิดนึงนะครับผม ตัวนี้มดแดงเอามาทำรังนะครับผม แย่งเอาเนาะ ปื๊ดๆ เลย นี่ครับผม เสร็จแล้วเนาะ ปอกเสร็จแล้วครับผม โอ้โห ได้หม้อหนึ่งนะ หลังจากนี้ก็เราจะนำไปล้างแล้วก็นำไปต้มที่เถียงนานะครับผม ไป ส่วนย่านางก็ได้มาสองกำมือใหญ่นะครับผม นี่ประมาณนี้เนาะ ไป กลับเถียงนาครับผม มาครับผม ขั้นตอนแรกก็หุงข้าวก่อนนะครับผม โอ้ ครับ บรรยากาศรถอัดฟางครับผม เสียงดังนิดนึงนะครับผม บรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินครับผม นะ หุงข้าวก่อน ในระหว่างที่รอข้าวสุกเนาะ เราจะมาตำเครื่องเทศมันก่อนนะครับ ของแกงหน่อไม้เนาะ ตำเป็นข้าวแช่กับพริกนะครับผม โขลกให้เข้ากัน โขลกให้ละเอียดนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ นะ อยากให้น้ำตุดๆ ก็ใส่ข้าวเบือเยอะๆ นะครับผม นะ โขลกให้ละเอียดครับผม เราจะไม่เอาเผ็ดมากเนาะ พอแล้วครับผมนี่ประมาณนี้เนาะ ละเอียดแล้ว ทีนี้เราก็จะเอาไปผสมกับ ค้างใบยะนางนะครับผมแล้วก็เอานี้ลงไป คนๆให้เข้ากันนะครับผมแล้วก็ไปค้างไฟเนาะ ข้าวสุกแล้วครับผม ได้ที่แล้วครับ โอ้ร้อน นี่ข้าวผมสวยมากเลยนะ หุงขึ้นหม้อมากเลยครับผม อบไว้ก่อน มาแกงหน่อไม้ครับผม ยะนางผมก็ยีมาจากบ้านแล้วนะครับผม เราจะเอาน้ำเอาเจาะนะครับผมนี่ประมาณนี้ก่อนเนาะ ไม่พอค่อยเพิ่มทีหลังนะครับผม นะ เอาพริกที่เราโขลกไว้เมื่อสักครู่ลงไปเลยครับผม วันนี้จะแกงใส่ไก่นะ แล้วก็มีดักแด้ด้วยนะครับผม นี่ไก่แล้วก็ เป็นปีกไก่บนนะครับผม แล้วก็ มีตัวอ่อนใหม่นะครับหรือว่าดักแด้นะครับผมซึ่งมาจากตลาดเนาะ น้ำข้นมากเลยนะครับ ค้างไฟครับผม ค้างหม้อครับผม เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนค่อยเอาไก่ลงมาต้มให้สุกนะครับผม ในระหว่างที่ รอน้ำเดือดก็เราก็จะคนๆไปเรื่อยๆเนาะเพราะว่ากลัวข้าวแช่จะติดหม้อนะครับผมกลัวไฟไหม้หม้อด้วยเนาะ สูตรนี้ไม่รู้จะอร่อยหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองชิมนะครับผม อร่อยแน่นอนสูตรแมนคนเดินป่าครับผม บรรยากาศก็มืดค่ำแล้วเนาะ รถอัดฟางก็กลับบ้านแล้วครับผมเหลือแค่รถมาขนฟางกลับบ้านเนาะ เป็นนาติดกันของเป็นนาแม่ยายนะครับผม ฟางเขาก็จะเป็นข้าวหวานนะครับเป็นนาหวานเนาะจะได้ฟางมากกว่านาผมนิดนึงนะครับผม ส่วนไร่นั้นก็ประมาณ5ไร่เท่าๆกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเนาะเขาจะได้กี่ก้อนครับผม รอน้ำเดือดก่อนเนาะ มาครับผมน้ำเดือดแล้วเนาะเอาไก่ลงไปต้มให้สุกก่อนนะครับผม เดือดฝุดๆเลยนะ รอให้ไก่สุกก่อนแล้วก็ค่อยปรุงรสนะครับผมแล้วก็ใส่หน่อไม้ลงไปเนาะ ต้มหน่อไม้ก่อนเนาะ หน่อไม้ก็ต้มมาจากบ้านนะครับผม นี่ น้ำออโจ้นะครับน้ำ เหนียวเหนียวเนาะ เอาฟักทองใส่ก่อนเนาะ เพราะว่าฟักทองจะสุกช้าครับผม นี่ปีกบนไก่นะครับ ซื้อมาจากตลาด50 บาทนะครับ ใส่ลูกโดดครับผม นี่ แล้วก็ เป็นบวบนะแล้วก็เห็ดหูหนูครับผม อันนี้ก็ซื้อมาจากตลาดเนาะเป็นชุดครับผมชุดละ20 บาทครับ นี่ใส่ลงไปก่อนเนาะ อันนี้สุกช้านิดนึง รอพวกนี้สุกก่อนค่อยปรุงรสครั้งเดียวเลยนะครับผม นะปิดฝาไว้ มาครับผมปรุงรสครับ ใส่ดักแด้ก่อนครับผม นี่ อร่อยแน่นอนครับวันนี้ กลิ่นมาแล้วกลิ่นหอมมาแล้วครับ นี่ อ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆครับผม นี่เดือดปุดๆนะครับผม รอบวบสุกก่อนเนาะแล้วค่อยปรุงรสครับผม ปรุงรสครับผม นี่3 อย่างนี้ครับ สูตรแมนคนเดินป่า แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับผมมีแป้งนัว น้ำปลาแล้วก็ น้ำปลาร้านะครับผมนี่จะเป็นปลาร้าดิบก็ได้นะครับผมแต่ผมเลือกเป็นปลาร้าสูตรนะครับวันนี้นะ ขั้นตอนแรกใส่ น้ำปลาร้าลงไปก่อนครับผม มันเอาทัพพีมาเนาะ5 ช้อนพอเนาะ พอก่อนเนาะเดี๋ยวเค็มครับผม ค่อยเพิ่มเนาะ นี่ พระเอกของเราคือนี่ครับ แป้งนัว ใส่เยอะใส่เยอะใส่น้อยใส่น้อยครับผมนี่ ใส่ลงไปเลยเนาะ กินคนเดียวครับ เขาไม่เห็นหรอก นี่โอ้โห กลิ่นหอมมาแล้วนะ ปิดหม้อครับรอนิดนึงแล้วก็ชิมเนาะ มาชิมครับผม เดี๋ยว เพิ่มน้ำปลานิดนึงครับผม นี่ รสชาติใช้ได้แล้วเนาะ สุกหมดแล้วครับผมขั้นตอนสุดท้ายเหลือใส่ผักนะครับผม นานว่าแล้วอร่อย นะมาครับใส่ผักขั้นตอนสุดท้ายเนาะจะเป็นพวก ผักขะแยงแล้วก็ ผักใบแมงลักโอ้เห็ดเหลือเนาะ นี่ครับกลัวเห็ดไม่สุก นี่ ผักสุกแล้วก็ปรุงเนาะ มาปิดฝาไว้นิดนึงครับผม สีสันนะครับผมรสชาติไม่อยากจะเอ่ยเลยว่างั้น มาทานข้าวครับได้เวลาแล้ว ไม่ได้อันตักมานะครับผม โอ้ลำบากทุลักทุเลนิดนึง กินผักครับ นี่ลูกโดดครับ กลิ่นนะหอมมากเลยนะครับผม ใครไม่ได้กินหม้อนี้นะเสียใจไปตลอดชีวิตครับผม ยั่วๆเลยจ้า สูตรแมนคนเดินป่านะครับ แค่นี้เนาะ นี่ครับดักแด้เนาะ แล้วก็มี ปีกบนไก่นะครับผม แล้วก็มีเห็ดหูหนูเนาะ มาทานข้าวครับผม วันนี้แกงหน่อไม้ยั่วๆนะครับผม รสชาติแล้วก็กลิ่นไม่อยากจะเอ่ยแล้วครับผมมีใส่ดักแด้ด้วยนะแล้วก็ ใส่ปีกบนไก่ครับผม กินบรรยากาศมืดๆเนาะขั้นตอนในการทำยากนิดนึงนะครับแกงหน่อไม้เนาะต้องใช้เวลาครับผม แต่เวลาก็แลกมากับความอร่อยนะครับผม บวบร้อนเนาะ แต่ดูโดด ค่ำมาก็ลมเริ่มแรงครับผม ก็อยากใช้มือเนาะ เข้ากันครับ แกงหน่อไม้ก็ร้อน ข้าวก็ร้อนครับผม ซดน้ำก่อน เข้ากันดีแท้ แกงหน่อไม้ยามเย็น กับข้าวเหนียว กับข้าวสวยร้อนๆ กินบรรยากาศทุ่งนาครับผม คืนนี้ก็จะนอนนาเหมือนเดิมครับผม นอนนา รอไปหยามกุ้งพรุ่งนี้เช้าครับผม เพราะว่าใส่กับดักกุ้งไว้ 10 อัน ไม่รู้ว่าจะหมานหรือเปล่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยติดตามรับชมนะครับผม ขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับผม สำหรับคลิปหาหน่อไม้แล้วก็มาแกงหน่อไม้สูตรผมก็น่าจะมีประมาณนี้เนาะ เอาไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม ว่าจะทำอะไรมาสู่กินเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผม ก่อนจากกันก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามช่องแมนคนเดินป่าเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม สำหรับ EP นี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ทานต่อครับผม